อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Channel นะฮะอยู่ด้วยกันกับเกม Counter Strike อีกเช่นเคยนะครับ และแน่นอนทุกอ่าสิ้นสุดวันอาทิตย์นะครับ เข้าวันจันทร์เนาะหรือว่านับเป็นวันจันทร์เลยก็ได้นะฮะ ก็จะมีการปรับ buff และแบนใน พี วี พี ใหม่นะครับ และอาทิตย์นี้ก็โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าทำไมว่าผมร้องโอ้โหนะไม่ไม่รู้จะจัดยังไงเลยเนี่ยนะ เอ่อ buff กับแบนเนี่ย ก็ดูก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ โอเค เอ่อมีกาอื่นค่ายวงสามทหารเสือเหมือนเดิมนะครับ น้องไอซ์ไวก็คนใช้เยอะนะยูมินาก็ล้วงเยอะกันเหลือเกินเนาะโดนไปก็ไม่แปลกนะครับ คอเดียหลังจากเอ่อถูกใช้มานานก็ถูกแบนเรียบร้อยนะครับเซอรีนเนี่ยไม่รู้ทำไมถึงแบนเนาะ เอ่อไม่รู้ใครใช้นะฮะส่วนเนี่ยอลิซาเบธก็โดนแบนนะครับ เพราะว่าเอามาล้วง เอ่อโรซาเลียเยอะนะแปลว่าโรซาเลียอาทิตย์นี้ใช้ได้ ตัวล้วงไม่มีเลยทุกคน มันแน่นอน มันแน่นอน วางกันยับยับอะ <laughs> อ่ะ เอ่อตัวนี้เอาที่พอใช้ได้ก่อนนะครับ พอใช้ได้ก็สามทหารเสือเนี่ยเลือกมาสักหนึ่งตัวแล้วกันหรือสองตัวอย่าอย่าเกินนี้นะ ไม่ไม่ work แล้วนะ แต่สามารถใช้ได้อยู่นะครับ อ่า week นี้อาจจะพิจารณาตัวอื่นแทนคอเดียเนาะ ถึงแม้น้องจะดีมากแล้วแบบ คอย save เวลาเราลงปุ๊บ heal เลยอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเอาตัว heal ตัวอื่นมา แล้วก็ อาจจะใช้ยิปลีนก็แทนก็ได้ แต่ก็ต้องเอ่อค่อนข้างพิจารณาว่ามันต้อง take time ในการ heal นะฮะ มันไม่น่าใช้แล้วอะคอคอสี่ก็ค่อนข้างเยอะเกินไปละ ส่วนเรือที่ถูกแบนนะครับ อืมอืมเลกนะฮะ ใครใช้เหรอ ถามจริงถึงโดนแบนขนาดเนี้ย นิโอไฮโอนะครับ ถึงจะแม้จะแบนหนึ่งก็ยังใช้ได้นะ ถือว่ายังเป็นยาที่โอเคมากอยู่นะครับ อ่า ใครมีเก็บเนี่ยเกาะ เก็บเนี่ยพอร์ต ยานทหารก็รอดตัวนะครับ ส่วน unit ที่อัพเนี่ยอืม week นี้นี่มาทหารโดยเฉพาะนะ แต่อันนี้มัน buff mech ไม่ใช่เหรอ ถึงแม้จะเป็นทหารก็ตาม แต่มันจะช่วยอะไรได้วะ คือมันจะดีหรือเปล่า ถ้าเอามาลงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันอาจจะทำให้เรียกไอ้ไคจูเร็วขึ้นก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ Terminator ก็เอาไว้ยิงฮิวเดได้นะครับ ยิงเกาะแรงขึ้นนะ เดี๋ยวจะไปดู skill สามตัวนี้กันนะครับว่ามันมีดียังไงนะสำหรับมาทีนี้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันนะครับ เอ่อดูทรงแล้วน่าจะจัดได้สักสองทีมนะ เอ่อไม่นับทีม mech นะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวลอง จัดทีม mech ให้ด้วยก็ได้ แต่ทีม mech ก็เดิมๆนะ เพราะว่าไม่ได้ buff ไม่ได้แบนส่วนของทีม mech ไป แต่เดี๋ยวลองจัดดูนะครับ อ่าเจนวอลเกอร์ก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าตีเป็น เอ โอ อี เนาะแล้วค่อนข้างแรงด้วย เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนนะฮะ โอเค ตัวที่ถูก buff ใน week นี้นะครับ อืม เป็น counter เอส อาร์ โอเค J Walker นะครับ ดูจาก stat แล้วเนี่ย อาจจะเน้น อี วี เลือดได้นะครับ ถ้าน้องน้องเป็น striker นะ อาจจะใส่แนวแนวจูชิยุนได้นะครับ คล้ายๆกันนะ ดูดูดูจากตัว stat แล้วนะ น่าจะพอๆกันนะครับ อ่า แล้วก็มาดู skill กันนะครับ skill แรกเป็นตีหนึ่งฮิตนะครับหนึ่งตัวเนาะ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วน skill passive ที่สองเนี่ยจะสร้าง damage เอ โอ อี รอบตัวนะครับ ตอนที่ deploy ลงมา ตอนที่วางลงมาเนาะ แล้วก็ได้รับ passive attack เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และ mage to mech สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งทีมอีกฝั่งหนึ่งถ้าเขาเล่นพวกทีมไททันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนาะ โอเค Special Skill นะครับ โดน สาม ตัวนะ เอ่อ ก็ทำ เอ โอ อี Damage เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้า cooldown เร็วมากเลยนะ สิบสี่ วินะ ถ้า อัพเลเวลห้าเต็มก็จะเพิ่มเป็นโดน สี่ ตัว แล้วก็ ระยะเขาเรียกระยะทางช่วงในการโดนก็จะไกลขึ้นนะครับ โอเค มา ulti กันนะครับ cooldown สี่สิบห้า นะ โดน สาม ตัวเนาะ ก็ทำ เอ โอ อี เช่นกัน แล้วก็เพิ่ม Attack Speed กับ Skill Haste ขึ้น สามสิบ วินะครับ เป็นเวลา สิบ วิเนาะ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะครับ หลังจากใช้ skill นี่เนาะ แต่ถ้าอัพเลเวลห้าก็จะได้เป็น สิบหก วินะ ถือว่าแจ่มมากเลยนะ เออ เราอาจจะใส่ออฟลองเป็น skill haste ให้ก็ได้ คือถ้างั้นน่ะ ตัวเนี้ยเล่นได้ สอง แบบ เล่นแบบน้องแฝดก็คือใส่ cooldown หรือเส้นแบบจูชิยุนคือใส่เอ่อเลือดหลบนะครับสำหรับคนที่มีฮิวเดยืนหนาๆข้างหน้าแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะใส่ลด cooldown แทนช่วยได้นะครับแต่ถ้าจะเอาน้องไปชนด้วยเนี่ยเอ่มก็ใส่เป็นเลือดหลบแทนเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับอ่า Soldier ที่ถูก buff week นี้นะครับ เป็น Terminator นะ Terminator เนี่ยโอ้ยขอโทษ Terminator เนี่ย stat ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจมากเลยนะครับ คืออัน Attack แรงอย่างเดียว แล้วก็มี สอง ตัวนะ เลือดก็ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ แล้ว week นี้ไม่มีตัวล้วงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะยืนได้ยาวๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าระยะการยิงมันเท่าไหร่นะ ไปดู skill กันก่อนนะครับ อ่า โอเค อ่า skill แรกนะครับ โจมตีสองชิดนะ แล้วก็เพิ่ม Attack ตามเลเวลนะครับ skill ที่สองเนี่ย จะทำ damage เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์บนโดน Defender ก็คือพวกฮิวเดย์เนี่ยแหละครับ ก็ damage จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สำหรับสำหรับ Defender ถ้า level สี่ ถ้า level ห้า ก็เพิ่มใส่ Striker อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งเอ่อทอดกันน่ะก็คือสมมุติว่ามี ตัวอยู่ข้างหน้าเป็นตัวแท้งหนึ่งตัว Defender หนึ่งตัวกับ Striker หนึ่งตัวคือจะโดนทั้งคู่นะครับ ยกเว้นตัวที่มัน absorb valid hit เข้าไปนะ อย่างฮิวเด้อย่างเงี้ยก็อาจจะรับเต็มๆตัวเดียวเพื่อ save ตัวอื่นได้นะครับ โอเค passive อันนึงก็คือจะสามารถลด Defense ฝั่งตรงข้ามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถ้าอัพเต็มก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ฮิตเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์ฮิตเลยนะครับ ใส่โจมตีเร็วอย่างเดียวเลยนะตัวนี้นะ ใส่โจมตีเร็วไม่ก็โจมตีแรงนะครับ ถ้ามีถ้าไม่มีของความโจมตีเร็วนะ เคสุดท้ายนะครับ เอ่อ เพิ่ม Defense ขึ้นตาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่หายไปหกนะครับ อืม พูดยังไงดีนะ อ่ะ ก็คือจะหนาขึ้นเมื่อเลือดลดลงแล้วกันนะครับ ก็แล้วก็โจมตีเพิ่มขึ้น สามารถ immune to stun กับ hit stun ได้จาก special หรือ low lower special skill นะครับ แต่ก็ก็คือยังโดน stun ตาม skill ได้อยู่ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าระยะยิงแค่ไหนนะครับ เพราะเพราะว่าถ้ายิงใกล้มากเนี่ย เราก็ไม่ค่อยโสภาเหมือนกันใช่ไหมอ่ะลองดูนะ นี่คือวาง นี่คือวางสุดเลยนะ
엄호는 필요 없다.
โอ้ ใกล้มากเลยนะ คือ เออเป็น Striker แหละ มันก็ต้องใกล้อย่างเงี้ยแหละ ซึ่งถ้าใกล้ขนาดนี้แล้วเจอฮิวเดย์อยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าแบบจะตายไวก่อนไหม คือถ้ามันยืนยิงห่างๆ มันก็ค่อนข้างโอเค แต่ถ้ายืนใกล้อย่างเงี้ย น้องจะตายไวหรือเปล่า นี่ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ พิจารณาดีๆก่อนเอาลงเนาะ อ่าเมื่อกี้ลืมให้ดูเจวอลเกอร์กลับไปดูเจวอลเกอร์นิดนึงนะฮะ อ่า โอเค เราจะดูว่า เอ โอ อี ที่น้องทำได้เนี่ย จะโดนอากาศด้วยไหมนะครับ ก็ลองดูเนาะ
싸움에 제가 빠질 수 없 죠.
อ่า ตรงนี้คือทำ damage รอบๆนะ
어, 아직 살아
อ่า อากาศโดนด้วยนะครับ skill เนี่ย skill เหยียบฟ้าเนี่ย
하, 제법인데.
รู้สึกจะโดนด้วยนะ โอเค แล้วก็ อ่า ulti นะครับ
이게 내 전력이다!
อ่า อากาศก็โดนนะครับ เห็นมันกระเด็นไปเนาะ แล้วก็เพิ่ม skill haste ซึ่งแบบไวมากอะใส่ skill haste แล้วก็เพิ่ม skill haste อีกนี่น่าจะสุดยอด ผมว่าตัวเนี้ยใส่ skill haste ดีสุดนะครับ เนาะ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นโซเยอร์ถูกป่ะ เอ่อ เอส เอส อาร์ คือจอห์นเมสันเนี่ย จอห์นเมสันมันค่อนข้าง เอ่อ งงๆกับตัวเขานิดนึงอะเนื่องจากเขาเป็น soldier เป็นทหาร แต่ skill เขาสร้างมาเพื่อ buff mech ก็เลยแบบ อืม ใช้ดีไหม แต่แต่ buff มาแล้วอะด้วยความเร็ว skill ด้วย stat อะไรมันเพิ่มขึ้นอะการเรียกไททันอะไรขึ้นมามันก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ละลายเกราะคิวเดได้ด้วยนะ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวค่อยๆอธิบายแล้วกัน skill แรกนะครับ ยิงปกติแล้วหนึ่ง hit skill ที่สองจะเรียกโดรนมา เมื่อโดรนเนี่ยผ่านเวลาผ่านไป สามสิบห้า วิจะเรียกไคจูมานะครับ แต่ถ้าอัพเลเวลยี่ถ้าอัพเลเวลห้าแล้วเนี่ย จะเหลือ แปด วิ ยี่สิบแปด วินะครับ เมื่อก่อนที่จะเรียกไคจูออกมาเนาะ ซึ่งเรียกได้ครั้งแมตช์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็ไคจูก็เลเวลขึ้นตามเจค เอ้ย ขึ้นขึ้นตามจอห์นเบนสันนะครับ ซึ่งบางไหมหนาไหมผมว่ากลางๆนะไม่ได้บางไม่ไม่ได้หนามากนะครับ ก็ฆ่าตายได้นะ โอเค ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็น throw อี เอ็ม พี grenade เนาะ จะ seal damage เอ่อ seal target skill for แปด วินะคือเอ่อไม่ให้เป้าหมายที่โดนน่ะได้ใช้ skill เป็นเวลา แปด วินะครับ แล้วก็ cooldown จะลด สี่ วิเมื่ออัพถึงเลเวลห้า แล้วก็สามารถ cancel barrier ได้นะครับ น่าจะมาละลายเกราะฮิวเดได้นะครับ ก็ทีมทหารก็เอามาไว้ใส่ได้นะ ก็ถือเป็นดีดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีตัว unit เยอะๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ได้เล่น mech ก็ไม่ต้องซีเรียสมาก จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ แต่ถ้าเล่น mech ก็อัพไปให้เต็มนะครับ เล่นแบบไททันอะไรเงี้ยอัพให้เต็มเนาะ เป็นเพิ่ม mech attack สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์เนาะ เมื่ออัพไปถึงเลเวลสี่พออัพเลเวลห้าจะเพิ่มเจาะเกราะอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้แล้วก็เล่นได้ทั้ง mech ทั้งทหารแหละ ก็ลองดู cost แล้วกันว่ามันเยอะไปหรือน้อยไป หรือไม่ถ้าน้อยก็โอเค ถ้าเยอะก็เอาออกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีผลมากนะฮะ แต่เกราะคิวเด้ก็หนา ถ้าแบบปาพอดีพอดีกับเกราะคิวเด้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ แต่ก็ต้องค่อนข้างเอ่อคิดนิดนึงอ่ะ อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับด้วยไม่เป็นการเสียเวลาลองลองจัดทีมแบบคร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้พอวันทั้งวันจันทร์เนี่ย ผมจะไปลองเล่นดูนะฮะว่ามัน work หรือไม่ work ถ้า work เอ่ออันไหนทีมไหน work ก็จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อนะครับ โอเค ทีมแรกนะครับ ผมเป็นทีมแรกที่มีเคาน์เตอร์นะ เป็นเคาน์เตอร์นะฮะ เอ่อ ยานก่อนนะครับ จะเป็น เก็บเนียก็ได้ เอ่อ เป็นคามิซึมิก็ได้ ก็คือยานสำหรับ COUNTER ใช้ได้หมดนะครับ ก็เลือกเอาละกัน ไม่ซีเรียสมา เอ็นเตอร์ไพรส์ก็ยังใช้ได้เนาะ อ่า หรือว่าถ้าไม่มีก็เป็นเก็บเนียได้นะครับ ส่วนตัวละครเนี่ย ก็แน่นอนก็ใครมีคิวเดก็เอาเจลงนะครับ ยูมินา Awake ไม่เอาลงแล้วเพราะ cost หนักเกินไปเนาะ ส่วนสามทหารเสือไควองเอ้ย เอ่อ อะไรนะ กาอึนเอยหรือว่า เอ่อ น้องยางฮาริมเอยเนี่ย ก็เลือกเอาสักหนึ่งตัว นะฮะ ทีนี้เนี่ย คอเดียใช้ไม่ได้ถูกไหม เราขอฮิวสักสอง เอ่อ อ่ะ อีฟลีน ตอนนี้อีฟลีนใช้ได้นะครับ ก็เอาอีฟลีนมาก่อนเนาะ เอ่อ โอเค
안녕, 아기 토 끼들.
โอเค พอมีตัวฮิว ตัวฮิว ตัวฮิวไว้แถวๆนี้เนาะ คือเอามาคู่กับน้องยังฮาริมก็ได้นะครับ แต่ ส่วนถ้าเอามาครบ ครบแพ็คเนี่ย คอจะเยอะไปนะ เอาออกนะครับ ไม่ ไม่ค่อยจำเป็นมากนะครับ เลือกเอา สักสองตัวหรือตัวเดียวพอนะ ก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวล้วงไม่มีให้เลือกแล้วนะฮะ ต้องเป็นหมดคลังเท่านั้นนะครับ
다 들 저보다 강해 보이시네요.
อันนี้เอาออกนะ
신세 좀 지겠 습니다.
อ่ะ อันนี้สมมติ สมมติผมเลือกแค่ตัวเดียวแล้วกัน สองตัวแล้วกันเป็นไควอง กับ เอ่อ อะไรนะ น้องยังฮันลิมนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนี้ขาดอะไร ตามที่บอกว่าถ้าไม่ใช่ ถ้ามีฮิวเด้แล้วเนี่ย ตัวหน้าก็เท่านี้ได้นะครับ หรือใครอยากจะเติม ตัวนี้เข้าไปเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ยัง ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ
가세하겠 습니다.
เป็นชิฟูยูเนาะ เป็นสาม สามทับหน้านะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะขาด damage เนาะ ก็สามารถเลือกเป็น อ่า อะไรก็ได้ สมมติ เฉินเจียก็ได้ หรือว่าก็ยังเป็นน้องโรซาเลียได้อยู่เหมือนกันนะครับ
비 켜. 구경에 방해돼.
หรือไม่เอา เอานี้ออก แล้วก็หา ตัวโจมตีมาอีกสักตัวหนึ่งเนาะ ตอนนั้นเราเป็นรีเวทใช่ไหม แต่เราใช้ไม่ได้ละ เราก็อาจจะเอา อ่า อีเอลมาก็ได้ หรือ ฮายามิก็ได้
돕겠습니다.
อ่า ก็ใช้ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ
사양 마시게.
ต้องไป ต้องไปลองแล้วก็ลองปรับปรับดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย พวกเนี้ยเลือกได้นะครับ
새로운 동료분 들이군 요. 잘 부탁드려 요.
อ่า ก็ขอโจมตีสักสองตัว แถวกลางอ่ะ สองตัว ตัวล้วงตัวหนึ่ง ฮิวสองตัว ส่วนสามตัวเนี้ย ก็เป็นทับหน้านะครับ ไคหว่องก็อาจจะเปลี่ยนออก เอาเป็นจูชิยุนก็ได้ โอ้โห คราวนี้นี่เลือกได้เยอะแยะมากเลย ซึ่ง เอ่อน่าจะสนุกมากนะครับ ส่วนใครไม่มีฮิวเด้ก็แน่นอนรียูมีต้องนำหน้าอยู่แล้วนะฮะ
새 로운 사건 이군요.
แล้วก็อาจจะเอาไควองออกเอานานาฮาระมาใส่แทนนะครับ
가세하겠 습니다.
ทีมก็จะประมาณนี้แบบคร่าวๆนะ เป็นทีมเคาน์เตอร์ที่ทั้งมีฮิวเด้และไม่มีฮิวเด้นะครับ เอ่อแต่ถ้า ทีมประมาณนี้ผมแนะนำให้ใช้ เป็น Enterprise อยู่นะครับ เพราะว่า ยานมันมี skill ที่สองเนี่ยในการ ไป <coughs> ทำร้าย แนวหลังฝั่งตรงข้ามนะ แล้วเราจะเอาหมวดคังไปสไลด์ให้ตายทีเดียวนะครับ อะไรประมาณนี้ คอนเซปต์คงเดิมนะครับสามทับหน้า หนึ่งตัวล้วงนะครับสองตัว heal แล้วก็สองแถวกลางเนาะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น sniper อะไรก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ โอเค นี่ก็หมดของเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นยานมาเป็นทหารทีมทหารกันบ้าง ก็คร่าวๆก่อนนะครับ ใครมี ยานทหารก็ใช้ยานทหารไป แต่ถ้าใครเล่นสายเคาน์เตอร์มาแล้วอยากลองเล่นสายทหารดูโดยไม่ต้องปั้นยานนะครับ แนะนำสเตลล่าเนาะ เพราะว่าสเตลล่าเนี่ยจะเพิ่ม Attack Speed นะครับ ซึ่ง ยิ่งทหารเนี่ยเราใส่เป็น อุปกรณ์ Attack Speed อยู่แล้ว เพิ่มนี้เข้าไปอีกก็ยิงเร็วมากๆนะครับ เราเน้น ลงแบบว่องไวเนาะ อ่า แล้วอย่างอย่างทีมเคาน์เตอร์เมื่อกี้ค่า cost ลงเนี่ย อันนี้ สองจุดเจ็ดห้า นะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่ายังฮาริมันมันบวกเพิ่มด้วยนะ ถ้าเราใช้ฮิลเด้แทนก็ประมาณสามจุดหนึ่งสาม
이 쪽은 문제 없 다.
ไม่ไม่เยอะเลยครับ น้อยนะ ถือว่าน้อยนะ แล้วถ้าเป็นทีมทหารนะครับอ่ะผมลองจัดก่อนนะ ตัวแรกกับเจนโดแน่นอนนะครับ
다들 돌 진!
เพราะว่า
전 천천 히 따라 갈게 요.
ทหารนำเนาะ โอเค มีหมวดคังแน่นอนนะ ตัวฮิวเราไม่เอาเลยนะครับ เอาออกเนาะ ผมอยากได้รีวีมาช่วยยืนหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ
새로운 사건이 군요.
เพื่อรับ รับแนวเอ่อช่วยเจนโดเนาะ แล้วที่ buff week นี้ที่ buff week นี้ก็จะเป็น Terminator นะครับ
모조 리 쓸어버리죠.
ไหนๆก็ buff แล้วเอามาใช้เนาะ
평 화를 위해.
แล้วก็นะแน่นอนตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ต้องใช้แน่นอน
드디어 우리 차례군요.
Assault Trooper นะครับ แล้วถ้าเราเล่นทีมทหารแล้วก็จะขาดเอ่อ Eddie Fisher ไม่ได้นะฮะ
언제나처럼 같은 노래 군.
อ่าทีนี้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนสองตัวนี้ออก จะเอาซองโฮเข้าก็ได้นะครับ มาช่วยมาช่วยยืน นะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นจอห์นเมสันได้นะครับจริงๆจอห์นเมสันไม่ค่อยจำเป็นนะ
그 네파 용병의 실 력이 필 요한 거군.
เอาตัวอื่นมาแทนได้นะ ก็จะเป็นเอ่อสเกลมาก็ได้ หรือหาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าระวังอีเดลด้วยนะเล่นทีมนี้ หรือนี่นี่นี่ใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ
얌전히 진행 하겠 다.
ก็เป็นทีม cost แบบ cost น้อยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบบุกเร็วนะครับ อ่า ทีม cost แค่ สองจุดหกสาม นะ ทีมนี้น่าเล่นมากเลย น่าปั้นมากนะครับ ผมดองของไว้แล้วอาจจะปั้นมาเล่นให้ดูนะครับ นะ แต่เสียดายไม่ได้สร้างยานทหารนะฮะ โอเค นี่จะเป็นทีมทหารนะครับ โอเค ต่อไปเป็นทีมไททันนะ ใครมีอับบราฮัมก็ใส่อับบราฮัมไปนะครับ อ่า ผมสมมุติว่าไอเกตเนียเนี่ยเป็นอับบราฮัมแล้วกันเนาะ แล้วก็ เอ่อไททันใช่ไหมก็ ถ้าไททันหนาอยู่แล้วนะ เราเอ่อแต่อาทิตย์นี้มันไม่มีตัวหลวงเนี่ยสิค่อนข้างเหนื่อยนะครับกว่าจะไปฆ่าแนวหลังฝั่งเขาเนี่ย อาจจะต้องเอามาคู่กับ ป้านะครับ
지휘받는 건 오랜 만 이군.
ก็น่าจะช่วยได้นะแล้วก็หมดคลังเอามาล้วง
뒤 를 신경 쓰지 않아도 돼서 좋은 걸.
พอได้นะครับ อ่าแล้วสมมติสมมติให้สักตัวหนึ่งเป็นไททัน โอเคผมสมมติว่าไอ อ่าน้อง ตัวนี้คือไททันแล้วกันนะก็จะเป็นรถถังหนึ่งบางทีบางคนก็ไม่ใช้นะคือผมไม่ได้มีประสบการณ์ด้านไททันมากก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะ work ไหมนะครับ ก็ก็ต้องมีจอห์นเมสันถูกไหม ถ้าเล่นไททันนะ
두뇌 파 용병의 실 력이 필요 한 거군.
อ่า ทีนี้เนี่ย จริงๆก็กัดฟันเอาลงได้นะ ตัวยูมินาเนี่ย
그럼 비즈니스 지역으 로 가볼 까?
ก็ก็กัดฟันเอาลงได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ คอร์สแม่งอย่างอย่างเยอะเลยอะ ก็ระวังระวังด้วยแล้วกันนะครับถ้าเอามาลงเนาะแล้วก็ แน่นอนต้องมีไอรอนไฮนะฮะ ไอรอนไซนะผู้ผิด อ่าเนี่ยเอ่อตัวป้ากับหมวดเนี่ยช่วยกันทำลายแนวหลังได้นะครับอันนี้ก็ผมชอบ ตัวนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่าแบบเป็น ยานบินอะแล้วก็ ยิงเป็นเป็นสไนด้วยเอาไว้ รอพวก เอ่อเจบ็อกเกอร์หรือว่าตัว ทหารไอเทอร์มินาเตอร์ฝั่งเขานะครับเพราะว่าเป็น เอ่อสไนยิงเทอร์มิเนตยิงสาย เอ่อเคาน์เตอร์แรงนะไม่ใช่เคาน์เตอร์สิ Striker แรงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็โดยรวมสาย mech ก็ไม่ไม่น่าจะเกินเนี่ยแต่ cost หนักไปหน่อยนะ ถ้าไททันเรายืนหนาๆได้ก็ก็โอเค อ่าใช่ใช่ใช่หรือไม่งั้นเปลี่ยน ก็จะใช้ไหมอ่ะไอซินดี้เนี่ย เลือกเลือกเอาแล้วกันนะครับอาจจะเอาซินดี้มาแทน ซิเวีย
근육 근육한 아저씨들이 랑 두지 마.
เอ่อ
숨 막혀.
ซิลเวียผู้ผิดไม่ใช่ซินดี้ซิลเวียขึ้นมาแทนนะครับ ก็สำหรับทีม mech ก็คงไม่ ไม่แคล้วประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาลงได้แล้วอะ อ๋อใช่ทีม mech ก็อาจจะต้องเอา เอาตัวนี้มาลงเป็นสายฮิวนะครับ
모 두가 친하게 지낼 수 있게.
ประมาณเนี้ยโดยโดยรวมก็ทรงๆประมาณเนี้ย ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่อยากกัดฟันเอายูมินามาเข้าทีมจริงๆนะทีมก็จะประมาณนี้ครับ เนาะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหลังจากจบหนึ่งวันแรกวันจันทร์ไปนะครับจะได้มาดูกันว่า มันโอเคไหมกับทีมที่ วาดฝันเอาไว้นะฮะ โอเควันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้สำหรับการจัดทีมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกมนะครับแล้วก็ เตรียมเตรียมตัวเตรียมใจในการตกแรงไว้ได้เลยนะครับสำหรับ ใครที่ไม่ใช่ทีมที่ปั้นไว้แบบดูช่ำๆอะไรเงี้ย ก็เล่นดองๆแรงไว้แล้วก็ ค่อยๆเล่นไปถ้าอาทิตย์นี้ไม่ใช่อาทิตย์ของเราก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นพอเอาแต้ม พี วี พี พอนะไม่ต้องไปปี้เดอะบันเล่นนะฮะ มันเหนื่อยจริงๆนะ โอเค ก็อย่าลืมตุนของกันไว้ทำนะครับเพราะว่าอย่างอย่างสมมติอาทิตย์นี้ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สมมุติว่า อาทิตย์เนี้ย ทุกๆอาทิตย์แล้วกัน มันจะมีอย่างน้อยสองตัวที่ได้ใช้ที่น่าใช้มากๆสำหรับ วีคนั้นๆ ผมไม่รู้มันแล้วแต่คอมของแต่ละทีมด้วยนะ ซึ่งอย่างน้อยคุณต้องตุนของไว้ให้ครบ เพื่ออะไรเพื่อ อพอจบอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถปั้นได้สองตัวเลยโดยไม่ต้องรอนะครับ อ่าแล้วก็จะวนไปอย่างเงี้ยพอปั้นในสองตัวนี้เสร็จทั้งอาทิตย์ก็ตุนของเพื่ออีกสองตัวที่กำลังจะถูกบัฟขึ้นมานะ โดยรวมประมาณนี้นะครับอืม ก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับก็ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยววันอังคารเราจะมา ปรับทีมให้ เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็อย่าลืมมาดูไลฟ์กันด้วยนะครับช่วงประมาณ สองทุ่มถึงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มหรือทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มประมาณนี้แหละไม่เกินนี้นะครับ โอเคก็วันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ